วันนี้เราจะมายึดช่องคำ CEO เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์พาคุณคำไปกินหมูสองชั้น เป็นร้านโปรดของคุณคำนะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณคำยังไม่รู้นะครับ ว่าคุณคำจะได้ไปกินหมูสองชั้น เราจะทำการเซอร์ไพรส์นะฮะต้อนรับคุณคำมาแล้วนะทุกคน นี่ เซอร์ไพรส์เปล่าไหนมีอย่างห้อง
เนื้อริบอายเอ้ามีกุ้งตัว
อันนี้
ก็มันแบบศูนย์เงี้ยคืออะไรมันรวมกุ้งด้วยเหรอ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมายึดช่องคำ CEO เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์พาคุณคำไปกินหมูสองชั้น เป็นร้านโปรดของคุณคำนะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณคำยังไม่รู้นะครับ ว่าคุณคำจะได้ไปกินหมูสองชั้น เราจะทำการเซอร์ไพรส์นะฮะ เป็นอะไรที่เจ๋งไปเลยว่า เดี๋ยวเราไปรับคุณคำกัน ดีกว่านะฮะต้อนรับคุณคำมาแล้วนะทุกคน นี่ เซอร์ไพรส์เปล่า
คอนเทนต์ขนาด ขนาด แบบปะบิสคิ
คำ
อืม
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราจะไปที่ไหนอะ
รู้
ไปไหนอะ
กูเป็นคนคิด
ไปไหน
ไปหมูสองชั้น
รู้ได้ยังไงอะ ทำไมถึงเก่งขนาดนั้นน่ะ เก่งนะเนี่ย ทุกคนครับ คุณคำรู้ได้ยังไงไม่รู้ครับแผนของเรา รั่วไปได้ยังไงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณคำแค่คิดว่า หมูสองชั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนรูปแบบ ร้านแล้วนะครับแต่คุณคำยังไม่รู้นะครับเราจะพาคุณคำไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเจอกันเลยที่ร้าน เหมือนคนจะเยอะเลยนะ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้คือเขากำลังจะทำที่จอด ตอนนี้นะครับ กำลังจะหาที่จอดนะฮะ
โอ้ที่ติด
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมใช่ไหม
โอ้ยหิวข้าว
เราจะไปกินข้าวกัน จะพาคุณคำไปกินหมูสองชั้น ไหนมีอย่างห้อง
เนื้อริบอายเอ้ามีกุ้งตัว
อันนี้
ก็มันแบบศูนย์เงี้ยคืออะไรมันรวมกุ้งด้วยเหรอจริงอ่ะ มีกุ้งตัวอ่ะ
ตอนนี้ราคาเขากี่บาทครับ
สองสี่เก้าที่รวมในบุฟเฟ่ต์ไหมคะ
ใช่ครับรวมแล้ว
กุ้งรวมในบุฟเฟ่ต์ด้วย
ดีเปล่า กินเปล่า
เอากี่อัน
อ่า รอบเดียวไปเลยให้เขามาต้องเดิน สั่งไว้ยัง
สั่งแล้ว
ครับผม
ปะ
ไหน
ใส่ ที่ร้านไหนก็ทำไม่เหมือน
มันคือ signature
เมนเอาเยอะๆนะคะทุกคน
เพราะอะไร
ไม่มีใครช่วยเรากินแต่ว่าเราอยากกิน
ในเนื้อ โชว์เนื้อหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนใส่ไส้ก่อน
เพราะอะไร
มันจะได้อันนี้ไง เปื่อย
อ๋อ
ใครจะแกะสั่งอันเดียวพอละรอบเดียว
อันนี้คือหนึ่งอะ
แม่นเออฉันสั่งสาม
โซนเนื้อนะฮะ
เนี่ยเนื้อ
ลายอิฟ
มันแข็ง สั่งมาสองใส่เลยไหม
หรือว่าฉันต้องเป็นคนใส่
ใส่พริก
ทำไมต้องใส่
เพิ่มความอร่อยฉันติดมาจากชาบูนางในที่แบบ มันอร่อยอ่ะแล้วพอเรามาทำมันก็อร่อยจริงๆอันนี้
อ๋อ
สั่งเพราะว่าพอลอง
มันก็ปลอม
อุ้ยดูกุ้งก่อนเนี่ยเนี่ย แท้เด้
เป็นยังไง
โอเคนะกุ้งสดอยู่นะมันก็ตัวแบบกลางๆอะเนาะกว่าราคานี่อ่ะชิมเนื้อนะคะ ว้าว
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเนื้อมีกลิ่นของเนื้อ ก็ดีทั่วไปอ่ะ
นี่ เนื้อแบบจัดเต็ม ซิมแบบบะจิม ต่อไป จะจิ้มน้ำจิ้มละ นี่ สีแดง แรงฤทธิ์ หนักอีหลี
เวอร์ขนาด
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
หมู
น้ำจิ้มของเขาเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมป่ะ เพราะว่า
อร่อย
ในสองนี่นี่มีหมูสองชั้นประมาณสามคลิปละ ตอนนี้คุณคำกำลังแกะกุ้งให้เรากินนะฮะ
กินเอง
เป็นช่างเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยคุณคำ
อย่ามโนอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้
เขาดูแกะลำบากนะฮะ
เออมันอย่างอ้างก็
เขาดูดรอปๆไปเรื่องการแกะกุ้งเรามาดูหมี่เหลืองของเราดีกว่าตึงตึงมีเหลืองแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะจุ่ม เนื้อโซนะครับจุ่มปุ๊บกินปั๊บเลย พร้อมกิน หยอกหยอกซิมเบิงกุ้งแล้วยัง
ชิมแล้ว
เป็นยังไง
ก็เป็นกุ้ง
สดเปล่า
อืมสด
เด้งดึงดังเปล่า
บัจเจกุ้งแบบ ข้างคืนแบบบัจเจอะเป็นแบบของโซดอะ
ได้เวลาของเนื้อแล้ว
ติดคือจะอีกอะ น้ำซุปของน้ำเติม
นี่นะฮะทุกคนเราได้เนื้อมาแล้ว
มันแบบซุปเลย
แดงก่ำนิดๆ อืม อืม เราต้องลอง ถ้ามันสุกไปมันแบบ มันแข็งอะ เป็นยังไงครับ
อืมอืม
คุณซาคิด
อันนี้ไม่เค็ม
คุณโป่งหินเหล็กไฟ กำเมืองวรกรรมวันนี้เสนอคำว่าปุสุนหยุนนะครับ ปุสุนหยุนแปลว่าอะไร
บอกว่าใดอะ ชีฟู
ฝากทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะว่าปุสุนหยุนแปลว่าอะไรนะฮะ ปลาหมึกครับเป็นยังไงบ้างปลาหมึก
ปลาหมึกสด
สดจากอะไร
น้ำทะเล
นี่ไงเกมอะ
ไหนนวดตรงไหนอ่ะ โอ้ปุ้นมันเต็ม
ไหน ไหน
ทำไมเราไม่หยิบสองอันอ่ะ
แนะนำคนดูหน่อย
ไปเอาอีกสองนี้เป็น เชิญหมายเลข เป็นคิวเหรอ อันนี้เล่นเกม แต่ว่ายังไม่เปิดใช่ไหมอะราคาสองสี่เก้าเป็นราคาใหม่ เน็ต
อ่า มีอะไรเพิ่มขึ้นื้มาบ้าง
รวม เน อ มีเนื้อ ลิปอาย
อ่า
สไลด์ กุ้ง แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย ที่เพิ่มเข้ามา
อ๋อใช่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 
นะ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งเพราะว่าเราไม่อยาก
ใช่ใช่ใช่
ถามว่ามันคุ้มไหม มันเพิ่มมาอีก เพิ่มมาแถมสามสี่บาทถือว่าคุ้มนะ
อืม
เพราะว่าได้กุ้งแล้วก็นี่ ระหว่างรอ เดี๋ยวนี้มีเกมใช่ไหม
ใช่
มีเกมให้เล่นแล้วก็มีเก้าอี้เอาไว้นี่
อืม
เยี่ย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 
ดีไหม
ดี เพราะว่าหมูสองชั้นอะค่อนข้างรอคิวนาน แล้วก็จะ ลากันไปก่อน มาที่วันแน่ ยังต้องเพลา ยังไง ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ยูทูบเบอร์ คำ CEO ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย